เช้าวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด สมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิส ทรงถวายมิสซาเช้าในวัดน้อย ประจำหอพักซานตามาร์ธา ร่วมกับพระคาร์ดินัลแปดองค์ ที่มาร่วมประชุมปฏิรูปโรมันคูเรีย มิสซานี้พระสันตะปาปาตรัสสอนว่า พระวรสารวันนี้ พระเยซูทรงถามเปโตรว่า ท่านล่ะว่าเราเป็นใคร ส่วนเปโตรทูลตอบทันทีว่า พระองค์คือพระคริสตเจ้า นี่คือการตอบสนองอย่างกล้าหาญ และเป็นการตอบจากใจ แล้วเราล่ะ พระเยซูทรงเป็นใครสำหรับเรา มันเป็นเรื่องสำคัญที่เราต้องเข้าใจและศึกษาว่า พระเยซูเป็นใครสำหรับเรา แต่แค่นี้ยังไม่พอหรอกนะ เพราะการจะรู้จักพระเยซู เราจำเป็นต้องเดินติดตามพระองค์ เหมือนที่นักบุญเปโตรได้ทำ นักบุญเปโตรติดตามพระเยซูเจ้ามาตลอด แต่วันหนึ่งท่านปฏิเสธพระเยซู ทรยศพระองค์ แต่ท่านก็ได้ขอพระเยซูยกโทษให้ท่าน หลังจากพระองค์เสด็จกลับคืนชีพ พระเยซูยังถามนักบุญเปโตรด้วยว่า เปโตร ท่านรักเราหรือไม่ คำถามนี้พระองค์ทรงถามเราทุกคนด้วย แต่สิ่งสำคัญที่สุดที่พระเยซูเจ้าตรัสกับเรา ไม่ใช่คำถามที่ว่า ท่านรู้จักเราหรือไม่ แต่เป็นคำบอกที่ว่า จงตามเรามาเถิด การติดตามพระเยซูนี้แหละ จะทำให้เรารู้จักพระองค์ได้ดียิ่งขึ้น เราต้องติดตามพระองค์ นี่เป็นการเดินทางที่ยาวไกล บนหนทางแห่งพระหรรษทาน และการเป็นคนบาป และยังเป็นหนทางของการเป็นศิษย์ติดตามพระเยซู ขอบคุณโป๊ปรีพอร์ต สำหรับข้อมูลดีๆค่ะ